อืม What แต่กี้ ของงี้ชื่อหนุ่ม ฉลามฉลาม มันจะกลายเป็นฉลามหรือปลาทูก็ไม่รู้เหมือนกันนะเกมเนี้ย
อิมไม่เลือกอ่ะ
อ้าวมีคนไม่เลือกอะ บอลหนีบอลหนี คลิกสี เราปรับใหม่ถ้วยก็สวย เหมือนมีอะไรเกิดขึ้น
เออ
ปรับใหม่ถ้วยก็สวย มันเปลี่ยนสีปะ อยากรู้ว่ามันเปลี่ยนสีไหมอะ ถ้าเปลี่ยนสีจะสวยนะแต่ถ้าเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมก็ไม่เท่าไหร่
สาดกันมันเย็นหวาน
เฮ้ย ต่างกันมันยัง ว่าฮีโร่ที่ทุกคนเกลียด เราจะมาดูกันว่ามันโหดจริงไหม
บาดแผลคือหลักฐาน
เราดูว่าเล่นไม่ได้เกมนะ
ถึงบาปในอดีตของข้า
ใครว่าน้องสะเดา
งงเหมือนกัน
กูเหรอ
น่าจะหรือเปล่า
โอ้
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
หรือเปล่า
เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ นี่คือที่
เป็นเชี่ยอยู่สุด
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
มาก
นี่คือที่ของข้า พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ นี่คือที่ของข้า ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
สวยสวย
อยากเจ็บตัว
ตายครับหนึ่งตาย
ก็อย่ามายุ่งกับข้า
ได้ได้ได้
เลิก
เลิศคือ
แค่เลิกไง
อสูรทะเล
เลิศแปลว่าอะไร
เลิกแปลว่าปัง
หยุดยั้งข้าได้
ฟังแล้วแปลว่าอะไร
ปังแปลว่าโห้ง
ยังไงซะ
ปัง
ฟังเหรอ
ข้าขอขอบคุณเจ้า
แล้ว ตอนโลกนะเขา
หยุดยั้งข้าได้
เขาคุ้นเธอ
ปังแล้วก็แปลปังวันแล้วก็แปลว่าเลือดอีกทีนี้
<laughs>
แล้วก็ไม่จบไม่สิ้นก็กลายเป็นปัญหาโลกแตกไป
โอ้ ชอบเล่นไง
เฮ้ยเอาดิ
ติดเล่น
เอาดิ
เนี่ย เขาเข้าใจ แต่ ใจ ว่าต้อง
อุ้ย ช่วยของผม
ว่า
คือที่ของข้า
ยังเลยก็เป็นบ้าปัว
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ทางบางเส้น
ต้องผมจะโดนแบนครับ
ต้องเดินผ่านไปให้ได้ ด้วยตัวเอง
อะไรอะ ทำไมเหรอ
ติดเลยครับติดครับ
สูรทะเล
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ อะไรอ่ะ
มันช่างดีจริงๆ
ว่า
ก็ตี
อืมแล้วอีพิมพ์มึงอันนั้นนี้มึงแชร์หน้าจอ
ยังไงซะ
ไม่แชร์ค่ะ
คุณเจ้า
ก็มีคนเข้ามาดูเราเล่นไง
มีคนเหรอลูกมีคนเข้ามาดูเหรอ
ไม่รู้ว่า
อย่าแอบ
ไอที่ยังเข้ามา หัวใจ มันที่นี่ พิมพ์เปรี้ยวเกินอ่ะคุณแม่
อ้าวอยู่แล้ว
หนูก็เปรี้ยวบ้างอุ้ยมันไม่เข้ามันเลยอ่ะโหตายอีสัตว์
ลุมมัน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 
ช่วยหน่อย
เออ
สวย
อีกกี้มั่นหลายเด้อ
ทำไงดีกับชีวิต เกือบแล้วเกือบตุยแล้ว ใส่เพื่อ ฉลามเออ ฉลามเป็นฉลามนะเกมนี้ไม่ใช่ปลาทูนะ
กูบอล
ด้วยตัวเอง
ไหนก็หน่อยก็
เฮ้ยมันเอาบูมไป
คือที่ของข้า
อุ้ยอีนี่มึงจะลองดีกับกูใช่ไหม
ทำไมพูดเสียงนี้ล่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มักมี
อะไรวะ
กรรมที่โหด
อุ้ย อีสัตว์
หยาบคายมาก
สามนัดจอดอะ อืม
หยาบคายมากพูด
เอ๊ะ
อะไร ไม่เคยสอนให้หล่อนพูด
อันตรายแล้วครับเพื่อนมีติ๊กยกไหม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เอาลองอยากแอป
super creep กำลังถูกส่ง
ใครแอป
แอปอ่องอองอ่ะ
หนูแอปจริงกว่า
มันเอาบูมไปแล้วมั้ง
แม่แอป
ช่วยตีหน่อย
มันก็ด่าหมดแหละ
น่าจะเอาไปละ น่าจะเข้าบูมละ
ยังไม่เอา
พอเล่นนะ
เที่ยวอสูรทะเล
เอ้ย ไม่เอาก็เอาเลย
สู่ท้องทะเล เที่ยวอสูรทะเล ข้าไม่ใช่สัตว์ประหลาด ดิ่งสู่ท้องทะเล
ดูข้างบนดีกว่า
ข้างล่างคือเป็นอะไรกัน
มันก็จะมาลุมแต่พวกกูโอ้ย ก็รู้อยู่
แม่
เที่ยวอสูรทะเล
เที่ยวศูนย์ทะเล
เอาอ่า
Your team has destroyed a tower.
อีกกี้เล่นไม่ได้เท่าพี่อย่าเล่นนะ
7K
กู
เอาก็ตึงก็ตึง
ดิ่งสู่ท้องทะเล
โหแล้วโดนแต่กูเอลสูอ่ะอี อืม
บุญคุณนี้ข้าจะต้องตอบแทน เที่ยวอสูรทะเล
ดูมาอยู่แล้วจ้ะ ประกาศสู้ๆนะ
ยังข้าได้
ตีกลางได้ปะ
ยังข้าได้
อีกกี้ไม่ดูกลางเลยครับ
ยังข้าได้
เป็นเมดบ้าอะไร
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
นี่ไงมันนะ
เฮ้ยมา
ไม่เคยไปรวมกันกันหมดเลย
เพราะว่าเลิศเนี่ย
เพราะว่าห้องไง
ถูกเพราะว่าโห
สีอะไร
ดำ
ตบ
Team has destroyed a tower.
โอ้สี อย่าแก เขาไม่ได้แกล้งเลย
เสียใจ
เขาไม่ได้แกล้ง เลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
ความมั่นในตัวสูงเลยค่ะ
อยากกันนะ
มิอาจหยุดยั้งข้าได้
ไอ้ไม่ได้แกล้งเรา
เที่ยวอสูรทะเล
เกลียดอ่ะ
ดิ่งสู่ท้องทะเล
An enemy has
เอาสิเอาสิ
ยั้งข้า
สวย
มันก็ดี
Has been defeated.
ต้องแบกนะเกมนี้
เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
โยนได้เลยเกมนะ
แอปต้องออก
แอบอ่องออเวอร์
ดิ่งสู่ท้องทะเล
อย่าแกล้ง
คือที่ของข้า
เขาเรียกกับเพื่อน
เที่ยวอสูรทะเล
เดี๋ยวเขากลับแล้ว
Has destroyed
ฮะ
Your team has destroyed a tower.
ไม่หยุด
Onslaught.
เก่งมากวิโลไม่น่าตุยแน่ลูก
โอ้โห ปะทูปะทูปะทูเป็นปะทู
เดี๋ยวเขากลับแล้ว
เกมนี้เป็นปะทูครับไม่ใช่ฉลาม
เฮ้ยพี่ช่วย เออ เอาเลยอันติคลิกซี่ลูก
ยังค่ะเนาะ
โอ้
ไปจากเม็ดนะจะไม่ใช่ยัง
ท้องทะเลไม่เคยหายไป
คลิกเลยนะคลิกเลยนะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ต้องปรับกล้อง
หงส์ตาม
ต้องปรับ
โอ้ เออ เออมันลงหัวกูแน่เลยอีสัตว์แล้วก็มานี่เห็นไหมล่ะ
เฮ้ยทีมผมโยนทีมผมโยนใจเย็นทีมผมโยน ไปแล้ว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 
ว้าวว้าวว้าว แรงมาก
สวย
เฮ้ยวัด
มันเอา
เอา
ได้ได้
ตัวนึงก็ไปอีกตัวหนึ่งก็ไปฝั่งนู้นอีกตัวหนึ่งก็มาฝั่งนี้ ไปให้ไป
ถอย
ไปดีกว่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวมันก็
คือที่ของข้า เฮ้ยพวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล
อีกซี่เรียกสะบัด
เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
กู
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ยังข้าได้ มันช่างดีจริงๆพวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
บูเกิดนะบูมันเกิดนะเผื่อใครอยากได้
ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
เอ๊ะตัวนี้แต่มันไม่เคยตายเนาะอีเหี้ยเนี่ย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เฮ้ยใจเย็นทีมโอ้บวกอย่างเดียวเลย
An enemy has been defeated.
ทีมเมอร์เรา เป็นทีมเมอร์ทีมเมอร์ต้องสามทางน้อง
ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เที่ยวอสูรทะเล
บนนู่นน่ะไปตีป้อมนู่นน่ะไปตีป้อมทีม
Your tower has been destroyed.
ยังข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล นี่คือที่ของข้า
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ชะตากรรมของนักล่าสมบัติ คือการถูกครอบงำด้วยความโลภและความตาย ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
รีบไปกันป้อมก่อน
กันป้อมยังไง
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
ปล่อยมังกรไปแล้วไม่ใช่เหรอ
บุญคุณนี้ข้าจะต้องตอบแทน ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
มันมาอยู่ตรงนี้
เอ๊ะอะไรอ่ะ
นี่คือที่ของข้า
<laughs> ใครดังมันแล้วกัน เฮ้ยมันติดเคิร์ดอยู่เลยน้อง
มิอาจหยุดยั้งข้าได้
ทำอะไรอะ
ทำมันละ ไปช่วยเพื่อนก่อนไหม
An enemy has been defeated.
มัน ตก
Shut down.
เออจะโดนปานตี
An ally has been defeated.
ไปละ
ที่ของข้า
Ultimate.
เออไอยตัวโลตามสุดปะ
เที่ยวอสูรทะเล
เดี๋ยวนี้
ดำดิ่งสู่ท้องทะเล เที่ยวอสูรทะเล
An enemy has been defeated.
เจ๋จบเอ้ย
อาจหยุดยั้งข้าได้
จบเฉยเลยไม่มีซีนเลย
นี่คือที่ของข้า พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
วะ ตาม ไป
ดิ่งสู่
สวัสดีฟอเรนหนึ่งหนึ่งกันไหม
Team has destroyed a tower.
เออได้เปล่า
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
<laughs> สวย
อสูรทะเล
ใช่ปะ
เขาบอกว่า
สู่ท้องทะเล
คิกซี่สวย
โอ้โห
อืม
โอ้โหผมนะ
อ๋อเสื้อดำ เสื้อดำสวย
ก็ถูก
เข้าใจกัน1-1เอ้ย2-1ของ วีรบุรุษเลยเอสู้
An enemy has been defeated.
ไปเวลา
ไอพีออมาส
Your team has destroyed a tower.
กีดาคาร หนึ่งสองสาม ตามเดินไปอยู่นะ
คำสาปของท้องทะเลไม่เคยหายไป ดำดิ่งสู่ท้องทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
Ultimate.
นี่พี่แย่งเอวีพีผมนะ
Shut down.
เที่ยวอสูรทะเล
Bloodbath.
บุญคุณนี้ข้าจะต้องตอบแทน
ตามมาโตโร่ก็ยังไม่ตาย
An ally has been defeated.
ปล่อยให้เพื่อนตายบนก่อนแล้วเราค่อยไปครับ
ยังข้าได้
Ultimate.
เป็นการอันชั่วร้าย
นี่คือที่ของข้า เฮ้ยยะ
Shut down.
ยังข้าได้ ดำดิ่งสู่ท้องทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ดำดิ่งสู่ท้องทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
ไปตีดาคาตะวันเอ้ยกูลินกูลินไม่ใช่เทลไม่ใช่เทล
Your team has destroyed a tower.
ตีดาคา
คือที่ของข้า
จะไม่ทัน
เออ
ข้าเคยตามหาสมบัติใต้ทะเล
จะติด 4 นาทีนะ วันนี้
แต่ตอนนี้ข้าล้มเลิกแล้ว
โอเค
เอา
โอเค
คืออะไรแบบเนี้ย
ตอนเย็นมา
อะไรใหม่คุณแม่ อะไรที่ไม่เคยได้เจอก็จะได้เจอนะคะทุกคน
เที่ยวอสูรทะเล
ผิด
อยากแก เขาอยู่บ้านเพื่อนเนี่ย
หยุดยั้งข้าได้
เตยเตยแล้วก็
เป็นไร เป็นไรชอบเราอ่ะ
นี่
ข้างบนข้างบน
พี่จะเคย
จริง
มาหน่อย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  ไปอยู่ไปอยู่
ที่ นั่นเหรอคะ
You have defeated an enemy.
ไปช่วย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มานี่ โอ้โห เจ็บเอี้ยเจ็บ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เจ็บปี
อุ้ย อุ้ย
คือที่ของข้า
แกล้งเลยนะทุกคน ว้ายเขาสูง
An enemy has been defeated. An
จะ ซูมใส่ฉันนะเมื่อกี้
โอ้ย
defeated. Enemy onslaught.
ได้นะ หน่อยนะเต้ง
ท้องทะเล
ขอซื้อ
เต้งเขาหน่อยนะ
ยัง
ใครเข้ามาดูอ่ะ สวัสดีค่ะ
สู่ท้องทะเล
ให้เขาเข้ามาดูได้
หมี
เขาจะดูได้ไงอ่ะ
ข้าได้
มีคนตีไม่ใช่เหรอ
เอาก็ส่งเขา
สู่ท้องทะเล
เธอแชร์จอเหรอพิมพ์
ไม่นะ
ใช่
ไม่มีใครแชร์
อ๋อเขาบอกเลย
เธอ stream เหรอ
เขาเข้ามาฟังน้องพูดได้
ใคร stream
ไม่มีตีน
นี่ไงคนที่
ไม่ไม่ได้ตีน
ใคร stream อ่ะ
อ่ะแล้วไม่คนมาดูได้ไง
เอาก็อยู่ในดิสคือเขาก็เข้าได้ปะ
โอเค
เขาเข้ามาฟังคือ
คือโง่เลย
ไม่รู้แต่แบบไม่ได้
An ally has been defeated.
แชร์จอไง
ใครก็เหมือนที่หล่อนเข้าไปไง
Enemy double
ตายเลย
เรียบร้อยโดนลุมโถมในป่าไอ้หมอเนี่ย
สามตัวเลยอ่ะโอ้โห
โดนชายฉกรรจ์ลุมโถม
โอ้แปลกเลยอะ
เซ็กโง่
ตอน
โดนเซ็กโง่เลยอ่ะ
เซ็กผ่านรูทวาร
เฮ้ย ทำไมไม่เคยอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวอะไรมีนะ ข้างบนมีคนตายครับ
ทำไม
คนมีคนตาย
ได้เหรอ
นะ
ได้เหรอ จริง เรียนเปล่า
อะไรนะ นั่นไง
กูว่า
ว้าว ตายเกิดก็มีว้ายระวังนะ
โอ้ย
Your tower has been destroyed.
บอกแล้ว
Enemy
มันดึงเวลา
ลาช็อต
bloodbath.
จนเพื่อนมันมา
ไม่ลาดค่ะช่วยเข้าสุดแล้วค่ะ
มาช่วยไง
เขาสุดเหรอ
ถ้าหาว่าลาดก็โอเค โซโล่เป็นไรอะตามกูชอบกูปะเนี่ย
ก็น่าจะใช่นะ น้องเสื้อดำ
เอามันดิ
เนี่ยมันยังไม่เลิกเนี่ยอืม
An enemy has been defeated.
ชอบเหรอ พี่จัดให้ เด็ก
บึ้นบึ้น
เอาสุดแรง
เนี่ยมันข
รักนะ
ำมันขำอะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
รักนะ
ต้องกดสิ
Enemy dominating.
รักเวอร์
เขาว่ามันมั่นไง
ให้ความมั่นอ่ะ
เฮ้ยทำไมเรายังไม่จบแล้วทีวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันทำไมยังไม่จบ
สีดาวใช่ป่าวะ
มามามา
สองคนตีได้อยู่
สุมั่นไง พอเดินบอกขอห้าหก
บ้านนี้ไป
อนุขอห้าหก
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอง
พิกซี่อย่างแรงอ่ะงง มามามา ห้าขอห้าหกคือ
ก็เหมือนว่าตอนเรียน251
ต้องบอกว่า
ก็พิ ก็พิมพ์ตามที่พิมพ์บอก
พิกซี่ขอห้าหก
ถ้ามี56จริงนี่กูแบนนะนะเอ้ยมีอีกไออีชาไงอีชาต้องมีอีชาต้องมีอีชา อีชา56
เธอไม่นะเมื่อกี้
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เธอพูดอะไรนะ
Enemy has been defeated.
เอ้ยคลิปล่างคลิปล่างคลิปล่าง
เธอพูดอะไรเฮ้ยมันจะเอากูแล้วฟอร์เรนอ่ะอีเหี้ยออกไป
ตายตาย
Team has destroyed a tower.
ตายดิ
ตายครับ
ทุเรศแอดเบดกูมีแอดวะ
Defeated.
ตายครับ
Enemy. Shut down.
จบจบจบลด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 
Double kill.
ขอ56 หาได้ไหม
Has been defeated. Victory.
ลินดูล้านมากอ่ะ
ได้ละ
อะไรนะ
ได้ละหนึ่งคลิป
ลินดูล้าน
56ได้ละหนึ่งคลิป56อุ้ยเหรียญเงิน
ฮะ
โอ้โห
56เวอร์ถูกต้อง
เคยใคร56
คิกซี่ MVP ไงเขาจะตัดคลิปไปลงไง
โอ้
อ๋อ
โหคะแนนห่างกัน0.1โหลโอ้เกมโกงเกมกาก เกม
ไม่นะคะ
<laughs> เกมโกงเกมกาก
ลูกหลักซีเอ็นเท่านี้แหละ
ห่างกัน0.1
มันอยู่ที่ฝีมือคนเล่นด้วย
เฮ้ยเช็ดเค
มี
โคตรตึง
32ดาวเอง
ไปแล้วครับผมไป